นั่งกับเจือเด้อหงายหลังลงไปพุ่นซะ
น่าล้างลงไปกันตะคละน่ะ
โอ้ย มาพี่น้องใส่อันนี้ก่อน รถอันจักเฮากินกะทิเดี๋ยวบ่ได้กินน้ำมัน <laughs> กินกะทิกะทิน้ำข้าว เดี๋ยวบอแม็กสิถ่ายบรรยากาศ ใต้น้ำให้เบิ่งพี่น้องปะ
เพียง
เบิ่งเนี่ยพี่น้องจักสิให้สาวพรชาวดื้อแนวใดวะเนาะ เดี๋ยวก็มาส่ง
มือมาเลยเลย จะไปเอาจะก่อนดินบอกเฮา เรายังบ่อยบอกแล้วบ่ละ
ไปซะ
เรายังสิบอก
ไปพี่น้องกราบสุขสบายดีเด้อมื้อนี้ก็ เดี๋ยวบ่แม็กกะสิพาสาวพรไป ตลาดก่อนพี่น้อง ผมมีแนวกินเลย เนาะ พาคนท้องคนใส่ไปตลาดก่อน <laughs>
ว้าวใช่มั้ย
พาเมียสุดที่หัก ไปตลาดคนขี้ดื้อนะเลย
มาตีว่าเพิ่น ว้าวใช่มั้ยเอเปียง
ลูกออกมาอย่าขี้ดื้อคือแม่มันเด้อ เนาะ
ทำพลักกี่เลย ไปกี่เลย
เดี๋ยวสิสอนสะพรขับรถมือหนา คนคือจอดลายแต่ว่าหานนี่ สอนเจ้าขับรถเนาะเคยขับมาบ่เนาะท้องอยู่
หมูยังลอยอยู่เด้
เดี๋ยวลูกเกิดมาเพื่อเลยจังสิสอนลูกครับ
หมูยังลอยอยู่ศีรษะใจเลย บาดหมูเพอไปปล่อยเฮวอะไร หมูยังลอยตีนลอยมืออยู่เด้นี่
ลูกเกิดมาจังสิสอนลูกครับเนาะ
ฮักคี
เมื่อทางใดเฮ้ยเมื่อทาง
เมื่อทางนี้ก็มืออะไร
อันนี้ก็คือวัดเนาะพี่น้องวัดอาจารย์
มันให้ก็พ่อขึ้นนั่นแหละบ่
เฮ้ยเหยียบจังวะ
โอ้ยลงไปเบิ่งด้วย
อย่าว่าได้อย่าว่าได้ อย่าว่าได้ตะปู
ลงไปเบิ่ง เฮ้ย
เหยียบยังว่าตุบโลดตะปูอย่าว่าได้ตะปูเหยียบ เข้าตีนบ่ โอ้ยไม่
ยัง
มันดีดขึ้นมาสิรถ
ปลาเถอะ
มันดีดใส่พื้นมัน ตุบรถโอ้ ไม่น้อยๆนะ นี่แต่มันดีดใส่พื้นเขามันดีดใส่ ข้างๆมันถึกสีมันเลย
เอ๊ะอันนี้คือไพ่เลยเนาะ ป้า อยู่เลย จับมา
จอดอยู่ใช่เลย
จอดอยู่พูนเดี๋ยวค่อย
จอดอยู่ไกลเฮือนฮะบ่
บอก
จอดอยู่แคมทางคือเก่าบ่
เออจอดอยู่แคมทางพังอ่ะพุ่นแหละ เพราะว่าพังนี่เขาลุงจอยเห็ดตูบมันเด้ เฮ้ยบัสเป็นจอด
ไผบอกเจ้า
เอา เขาลุงจอยแหละบอกเรา
จอดอยู่นี่เนาะบนเสาไฟเนาะ
บอกเขาให้
ใช้ซะ
จอดชื่อหันนั่น
เขาก็ว่าจอดเสาไฟเนาะ มาฮอดเฮือนสะพรเลย
อีแม่คือใส่ชุดอันนั้นนะ
เพิ่นสิลงไปซอยดองเขาก่อนพี่น้อง
ลงไปซอยแล้วเนาะดองก็ได้
ซอยดองก็ อันเฮือนดองก็ใกล้เฮือนสะพรเลยอันนี้เฮือนสะพรเนาะตรงอ้อมหลังกะซีนี่พี่น้อง ส่วนเฮือนดองก็อยู่พี่เนาะ ทั้งข้างๆกัน เนาะอัดเข้ามานี่เด้อ ให้เมียลงไปซอยดองก่อน สิไปซื้อยาแนวให้สร้างเลยพี่น้องสร้างปุกกะโลหรือว่าปุกกระเบื้องนั่นเองพี่น้องมื้อนี้ เบิกเงินก่อนจะว่าเบิดแล้วบ่จัก <laughs> มีแต่ใบน้อย มีแต่ใบน้อยเบิ่งนับเบิ่งก่อน10 20โอ้มีแต่ใบ500พี่น้อง เงินก็ เต็มกระเป๋าแต่บ่มีเงินจักดี20ใบน้อย มีแต่ใบพัน 2,000โอ้ยบ่นับดอก เดี๋ยวให้สปอร์ลงไปซอยงานเขาอยู่เนาะ บอดกลางเต็นท์บอดเข้ากลางอ่ะนะผมพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮือนสะพรนะพี่น้อง อันนี้ก็คือไม้สีเห็ดเฮือนนั่นแหละ ทั้งขามันลงไปโม เฮือนดองไปซอย
ปะ สวยนะ
ปะเดี๋ยวไปพอกันอยู่ พูดเลยพี่น้องไปเลสโก้ พี่ช่าง
โอ้ ยพักเดี่ยวงามอะไรพลังงานโอ้
ก่อนจะไปตลาดก็พาเมียมาเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้อง
พลังงานงามอะไร น่ะ โอ้ว้าว
เรือนหลังนี้ก็สิแล้วแหละพี่น้องแต่ว่า เขากำลังก่อบันไดเนาะ
กำลังกระต่ายคิดหอบว่า
ท้องใสๆก็คิดฮอดผู้บ่าว
จักเพียง
เบิ่งนี้พี่น้องจักสิให้สาวพรเช้าดื้อแนวใดวะเนาะ
เออเออ
เด้เขามาส่ง
งูอะไรเลย
เขามาส่งปูน
เจ้านายหมูเจ้านายหมูปตีลูก มัวไว้เลยแล้วยังว่าเอาหมูเลย พระอาจารย์ชาป้าปุงอ่ะ
ปูนฮะ
เจ้านายหลอกเขาเอาเด้อ
เออก็ออกมานอกเพื่อ
ทำนึกเอานึกเอาคิดหอบเก้าเออ
ไป อ๋ออยู่หุ่น
อย่าลง
หลายเลย
แอนนะคนนาว
ฮะ
แอนนะคนนาวเลย
เป็นบ่ลงบ่
เออ
เดี๋ยวมึงคอยไปเบิ่งเฮือนก็ได้แป๊บหนึ่ง
เออหมอดแอนนะมูนาวนี่
มอดแล้วเลย
มูบแบนหมอด
นี่กดตัวนี้มอด
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนก่อนจะนำไปซื้อกันนะ นี่เฮือนบ่แม็กจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็โบก โบกอีกทั้งนี้ นี่ไปเบิ่งเขาติดกระเบื้องก่อนข้างใด กระโหลพี่น้อง อันนี้ห้องน้ำเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าตลาดพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาเอาน้ำออกแต่บ่อเลยดูดน้ำออกแต่บ่อเนาะเมื่อย กันถึงเวลาดูดน้ำยามได้แล้วก็ ต้องได้ใส่ท่อพี่น้องแล้วก็ ใส่จักรอีก ไปเดี๋ยวเข้าไปเอาจักรก่อนพี่น้องอยู่ในเฮือนพุ่นแหละไป let's go มาพี่น้องตอนนี้กำลังแบกจักรออกมาโอ้ยหนักเลย บ่ไหวบ่ไหวหนัก ไปได้แล้วไปนี่ แบบนี้เนาะ สิดูดน้ำ ขึ้นแต่สระพี่น้อง มันจะสงกรานต์แล้วเด้ดูดน้ำขึ้น โอ้มันกี่โกะ <laughs> เดี๋ยวล้างอ่างก่อนเห็ดสระแถวนี้มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันมีใบไม้หลายโพดเบิ่งนี่ มันหล่นลงมาใส่มันบ่ไหว เห็ดสระแถวนี้บ่ไหวใบไม้หล่นลงใส่ เนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาแม็กต่อก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ let's go มาพี่น้องตอนนี้กำลังต่อท่อเนาะ ต่อท่อใส่ก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย ต่อท่อน้ำลงไปแล้ว มัดก่อน
ยังไปอยู่บ้า
บ่ เอาน้ำมันมาให้ก่อนนะไว้
โอ้ยลอยแห้ง
งานใช่เลย ใส่เลยลอยรถ ใส่เลยลอยรถเมียบ่แม็กนี่ โอ้ย
ลกเขาก็จนน่ะ ลอยแห้งมันเล่นก็จนบ่อยปิด เมื่อย
มา นั่งกับเจือเด้อหงายหลังลงไปพุ่นซะ
เนื้อล้างลงไปกันตะคละน่ะ
โอ้ย นั่งอยู่ดีพัดตุ่ม
มันควมหนักกว่าขามัน
ฮะ
ได้ก็ยังไม่ได้รัก
มาพี่น้องใส่อันนี้ก่อน รถอันจักเฮากินกะทิเดี๋ยวบ่ได้กินน้ำมัน <laughs> กินกะทิกะทิน้ำมะพร้าว
มันเนี่ยมันเหียหลายเติบ
มันบ่มีกระจวยเลย
เดี๋ยวเป็นปากเดี๋ยวเป็นปากกระตุกในใส่ ปากกระตุกตอนลงน้ำมันก็ใส่
มีน้ำเบิ่งนี่น้ำมัน แค่นี้มันมีหน้าตองเนาะ น้ำอยู่ในกระตุกนี่แหละ
เอากระนำในกระตุกมะพร้าวแล้วจะเอากระตุกขาวหรอวะ
เออแม่นแหละน้ำมันก็ขาวๆนี่ มันหากระตุก
จากที่ตายพี่จ้ะ
โว้ยมันมาข้างในกันตองนี่มันสิตายเพียง ฉันคอยก็บ่เห็นแล้วคันบ่ข้างในกันตอง เหือแตกเหือแตนเลยอากาศร้อนแฮง น้องเอ้ย เดี๋ยวติดจักก่อน
ตกอันนี้ยังบ่ให้ที่เดียวขึ้นลิ มันขึ้นลินี่จะน้ำใหญ่ขึ้นยิ่งได้นี่ เบิ่งแน่อันนั้นทอกับอันนั้นอยู่ สายยางมันอันนั้น
ฮะ
ไปใส่หัว หัวอะไร หัวกะโหลกมันไม่ไปใส่
บ่มีหัวกะโหลกจักอยู่ใส่หัวกะโหลกมัน เก็บอุปกรณ์ก่อน จากเขาอีพ่อเอาไปแล้วมันบ่มีตอนนั้นเด้ หัวกะโหลก เขาจะบอกไปดูดปลาเด้
พอไหวเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเอา น้ำมาใส่ก่อน ไปแป๊บนึงเด้อพี่น้อง กำลังได้น้ำใส่อันนี้พี่น้องเอ้ย ขามันเต็มแล้วเขาจะงัด นี่จับมือกล้องเขานะ จับเป็นน้อง
อ้าว เดี๋ยวเขาไปนอนแล้วคุณ
มันยังดูดน้ำแต่พูดขึ้นมาสิเผื่อมันจะฮอด เผื่อมันจะฮอดหัน
ขึ้นเรือจนว่า
ฮะ
ขึ้นเรือจนว่าน้ำมันแล้วมันสิขา
โอ้พุ่งเลยเห็นบ่ แน่ มันนักเนี่ยมันนัก เดี๋ยวนี้เต็มแล้ว
ปิดเลยเด้อ
อย่าพาว อย่าพาว
ให้เลย
ไป จับดิ
อืม ห้านบาทนี่
ออก มา
ปิดแล้วเด้อ
ไปปิดน้ำไป พี่น้องน้ำไหลลงมาพี่ โอ้ไหลออกเลย เฮ้ย เอาไม้พลอยมาคอยแน่ ไม้พลอยนะฮันเด้ เดี๋ยวเอาไม้พลอยก่อนพี่น้องไปเดี๋ยวเราก็ลงมือ <laughs> เมียนนางน้ำก่อน พี่น้องเอ้ย เปิดลิ้นปีนี้บ่ได้ขายเครื่องหรอกเพราะว่ามันท้องเลยเด้ เป็นท้องแล้วบ่ขายปีนี้เนาะมีแต่ซีลิ้นซื่อๆนะ จักสิมีหยังแหน่พี่น้องปะรุ่นน้ำกัน แมงไม้ อันนั้นไม้จนเกิดเฮ้ยงูชิโกะ จักสิมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวบ่แม็ก หาบทกวดใส่ก่อนปะ เริ่มใกล้สิบกแล้วพี่น้องเตรียมงมปลา เฮ้ยลงมาแหละงมปลา เดี๋ยวเราเปิดอันเดี๋ยวเราล่างแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ลอยลิ้นเลย นะพี่น้อง เดี๋ยว สะดุดเลย มันไม่ ถุงยางเข้า ถุงยางเข้าเลย จักกระตุกเจ้าบริยินบอกกินจักมันกระตุก เริ่มสิบกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำกันจังหน่อยพี่น้องว่ามันสิแปลนประมาณใดเนาะบางเทื่อกับมือเศร้าพุ่นแหละแล้วปะ let's go เดี๋ยวบอแม็กสิถ่ายบรรยากาศ ใต้น้ำให้เบิ่งพี่น้องปะ เป็นไงพี่น้องเบิ่งใต้น้ำ โอเคบ่ เบิ่งภาพหลายมิตินะพี่น้อง ปิ้ว <laughs> ขับใต้น้ำ หลายมิติ กล้องบ่อยากแจ้งบ่ได้พี่น้อง กล้องก็บ่อยากแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากสนับสนุนกล้องบ่แม็กสนับสนุนกล้องโกโปรบ่แม็กในเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันหน่อยพี่น้อง น้ำตอนนี้ใกล้สิบกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิบกแล้ว ไปถ้าเบิ่งจักหน่อยอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็อยากบกแล้วพี่น้องแต่ว่ามันดูดบ่ขึ้นเลยเนาะตอนนี้เราสิมอดจักก่อน หมดจักก่อนพี่น้องมันดูดบ่ขึ้นเลย นอกจาก มืออื่นให้เขามาปัด เนาะ ดูดบ่ขึ้นเลยพี่น้อง บืนเขามาปัดก่อนเราจัง ดูดใหม่เนาะ เอาไดปุ่มมาดูดอีก ไดปุ่มแบบสั้นๆเลยพี่น้อง อยู่เฮือนใหม่พุ่นเนาะบ่แม็กยังบ่ได้มา ไปพี่น้องพอกัน มื้ออื่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย